สลิปก็บอกว่าสลิปปลอม ต้องไลฟ์สด
มันหลุดได้
นี่เฉยๆ
คุณพี่ก็โชว์สลิปเขาหน้าโทรศัพท์คุณพี่อ่ะพอ
ทุกคนค่ะซื้อทองแป๊บหนึ่งนะสวัสดีค่ะคุณต้อมต้นน้ำเปิดแล้ว
เปิดไลฟ์เหรอครับ
<laughs> งง ไม่เป็นไรแล้วก็ตัดเอาช่วงไฮไลท์
เอาแต่มุมนู้นใช่ไหมผมเก็บโซนนี้นะ
จะถึงเวลาปิดร้านเลย
ได้ ดีนะที่ยังปิดทันที่ยังมาทันทุกคนค่ะในวันนี้เรามาซื้อทองเพิ่มนะคะตอนเช้าไปเสริมสวยไปแล้วละลายซับไปหน่อย วันนี้ทองแท่งอยู่ที่บาทละเท่าไหร่นะ
บาทละ29,950ค่ะ
950โอ้ขึ้นมาหน่อยเหรอ
ค่ะช่วงนี้ทองขึ้นค่ะคุณพี่
ไม่ได้
อ๋อไม่ค่ะตอนนั้นเป็นไลน์ค่ะคุณพี่โอนเข้าเลขบัญชี
อ๋อเหรอ ว่า งั้นโอนเป็นเลข
เกล ไม่ได้ผลักได้ไง เนี่ยพี่อยู่เฉยๆแล้วใครจะมาทำให้ตาย ก็พี่ไม่ยอมขยับเองนี่ พี่ขยับเองก็ตายสิคะ
124 292
ก็ไม่ได้จะได้พี่เยอะกว่านะ
เท่าไหร่นะ15,000
550
เกมสุดท้ายเหรอ
150
15150
151หจกออมทอง โอนเรียบร้อย
เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
พี่จันหนึ่งได้ค่ะ ได้ แม่มันถ่ายสลิป รูปภาพที่เรา
จะห้ามหมดใช่ไหม อุ้ยได้ไป
ใหม่ๆสดๆนะคะทุกคนเพิ่งโอนไปนะ 15,150 บาท2 สลึง สะสมทีละนิดทีละหน่อย เพราะตอนเช้าไปเสริมสวยส่วนหนึ่ง